สวัสดีครับ พี่หมีรีวิวไพ่นะครับห่างหายไปหนึ่งวันนะครับ ก็ภารกิจใบหวยใช่ไหมครับ ก็ถูกกันไปยกเพจเลยนะครับ ก็ดีใจด้วยที่ดูช่องนี้แล้วได้ เงินได้ไพ่ได้ความรู้เกี่ยวกับไพ่แล้วมีเงินไปซื้อไพ่ด้วยเนาะเออจริงหรือเปล่านะครับผมก็อย่าไปซื้อเยอะก็แล้วกันเนาะมีก็เก็บเอาไว้บ้างก็ดีใครถูกก็เอาไปทำบุญกันก็ยินดีด้วยนะครับ กับคนที่ถูกหวยไปนะครับ ก็ถูกไปเยอะเหมือนกันยกเพจแหละนะครับ ครั้งที่ สี่ แล้วมั้งประมาณนี้นะครับ SoniaChoquette นะครับผม The Fool's Wisdom Oracle Card ห้าสิบสอง Card Deck and the Guidebook นะครับผมก็เป็นชุดที่ สามสิบสอง ที่จะเอามานำเสนอในวันนี้นะครับผมเป็นอย่างไรนะครับ แล้วบอกว่า The Fool เองเนี่ยนะครับเขาคือไพ่ใบแรกของ Major นะครับ The Fool คือการเริ่มต้น The Fool คือตัวตลก The Fool คือความโง่ The Fool คือเรื่องของอะไรครับ การลองผิดลองถูกนะครับ เพราะฉะนั้น ในชุดนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะมันอาจจะตีความได้สองความหมายด้วยกันนะครับพอเปิดออกมานะครับ อาจจะดูใหญ่นิดนึงแล้วก็จะมีคู่มือของเขา อย่างที่บอกครับผมว่าการเริ่มต้นที่จะเริ่มศึกษาไพ่เนี่ยนะครับ ศึกษาเองได้นะ เราก็ดูจากคู่มือของเขานี่แหละ แล้วก็ดูที่ introduction นะครับว่าไพ่แต่ละชุดเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับ The Oracle for the Personal Power and the Spiritual Wholeness นะครับ อย่างไพ่ใบนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่า how the Oracle card were designed นะครับ were designed นะครับผมเขาบอกว่ามันมีทั้งหมด ห้าสิบสอง ใบ แต่แบ่งออกเป็น สอง part ด้วยกันคือ minor and the major นะครับ ก็คือ สี่สิบ minor โง่เล็กๆ กับ สิบสอง major หนึ่ง คือโง่แบบไม่บันยะบันยังโง่แบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่า top hit ติดอันดับ สิบสอง ranking แรกเลยนะครับ จริงๆแล้ว The Fool เองเนี่ยนะครับ อาจจะแปลว่าโง่เขลาเบาปัญญา แปลว่าการเริ่มต้นการเดินทาง ได้ไหมได้ หรือจริงๆแล้วในไพ่ชุดนี้อาจจะทำออกมาเป็น สอง ความหมายเท่าที่ผมใช้นะ คือ หนึ่ง บอกเลยว่ามันคือความโง่ โง่ในเรื่องอะไรบ้าง กับอันที่ สอง คือ The Fool คือตัวละคร แทนคนนี่แหละนะครับ แทนคนนี่แหละว่าคนแต่ละคน ต้องทำอะไรต้องอะไรยังไง ติดตัดคำว่า fool ทิ้งไปนะครับ ตรงนี้ต้องใช้เราสามารถแปลความได้ สอง ความหมายนะครับ หนึ่ง โง่เรื่องอะไร โง่ สี่สิบ อันดับ กับโง่ สิบสอง อันดับแรกนะครับ กับอันที่ สอง คือ The Fool ก็คือคนธรรมดา คือการเริ่มต้นทั่วๆไป และ Wisdom คือปัญญานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะตีความแบบนี้ก็ได้นะครับ เปิดไพ่ออกมาเขาจะแบ่งออกเป็นสอง สองฝั่งด้วยกันนะครับ แบ่งออกเป็น สอง ฝั่งด้วยกัน ขอเอาออกมาเลยละกันนะครับ ทั้งหมด ห้าสิบสอง ใบประมาณนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกครับผมว่าเวลาที่เราจะตีความไพ่นะครับ ส่วนไพ่ชุดนี้ผมได้ใช้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะวางสลับกันนะครับ ความแข็งแกร่งของไพ่นะครับ ดูสีสันดูการเคลือบก็เคลือบมันแหละนะครับผมมันแวบๆนะครับ ความแข็งแข็งเป๊ะ แข็งเป๊ะนะ ประมาณนี้เลยนะครับ ตีหัวแตกได้เหมือนกันนะครับ ก็ไพ่ใหญ่ไหม ก็ใหญ่พอมือนะครับ ใหญ่พอมือสับง่ายไหม ก็โอ้ก็โอเคอยู่นะครับ ก็โอเคอยู่ประมาณนี้นะครับ ทั้งหมด ห้าสิบสอง ใบนะครับ ข้างหลังก็ดูแบบว่าดูเบาๆเนาะ ดูแบบว่าเบาๆ ดูแบบว่าไม่ค่อยจะแบบมีอะไรเท่าไหร่ มันเหมือนกับเป็น wisdom เป็นแบบ ภาพแบบว่า อืม การรู้แจ้งเห็นจริงอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ เรามาเปิดดูข้างหน้ากันเลยดีกว่านะครับผม ประมาณนี้นะครับ ข้างหน้านะครับผม ก็แต่ละใบนะครับ อย่างที่บอกครับ เขาแบ่งออกเป็น สอง ชุดด้วยกัน สี่สิบ กับ สิบสอง เนาะ สี่สิบ ความโง่แบบอันดับเบาๆ กับ สิบสอง ไม่บรรยะบรรยังคือ สิบสอง ranking แรกนะครับ เขาก็จะแบ่งออกมา อย่างตรงนี้นะครับ ผมอาจจะลองมาดูก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะมีแบ่งให้เห็นว่าอะไรคือ สิบสอง ตัวที่แบบว่า top hit ติดอันดับนะครับ The Graceful นะครับ The Fool Wisdom เขาก็จะเป็นรูปภาพน่ารักน่ารัก คืออย่างที่บอกเขาว่าอาจจะใช้ตัวละครเป็น The Fool แทนคน แทนสัตว์ แทนอะไรก็ได้ แล้วก็เดินเรื่องของ The Fool ตัวเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับ The Fool Wisdom นะครับ Be Grateful นะครับ ก็คือความสง่างาม สง่างามแบบไหน เออ เนาะ ทำไมถึงเรียกว่าเป็นความสง่างามแบบ The Fool อาจจะเป็นเรื่องของอย่างที่บอก ถ้าเป็นตัวคนมันก็คือเรื่องของความสง่า ถูกไหมครับ ความเจิดจรัสดูแบบว่าอะไรแบบนี้ไปนะครับ แล้วก็ น่าจะออกมาในทางบวกนะครับ The Wonderful นะครับ เป็นอะไรที่แบบว่า Wonder คือความอยากรู้ความสงสัย Always maintain your sense of the wonder นะครับ สงสัยไปหมดเลยว่าเฮ้ยรังนกนี่ทำไมผีเสื้อมันอยู่ตรงนี้มันดักแด้หรืออะไรยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เป็นลักษณะแบบนี้ไปได้นะ The forget to the forgetful นะครับ let it go นั่นคือแบบว่าลืมมันไปเสียเถอะเนาะบางทีเราบอกว่าลืม forget คือกับการลืมการให้อภัยใช่ไหม fool ความโง่อ่ะ ข้างล่างบอกว่าความ wisdom คือ let it go ปล่อยมันไปเถอะเนาะปล่อยเรื่องราวลืมความโง่เก่าๆทิ้งไป หรือเราจะแปลความว่า ลืมตลอด คนโง่ที่ลืมตลอดอ่ะเข้าใจไหมเพราะนั้นเห็นไหม ไพ่ชุดนี้มันแบ่งการตีความได้ถึงสองแบบด้วยกัน เราจะทำนายแบบว่า the forgetful แปลว่าอะไรครับ แปลว่าคุณลืมคุณ let it go เนาะลืมไปเถอะอย่าไปสนใจเลยสิ่งที่ผิดพลาดมาในชีวิตต่างๆ นานา กับตีความอีกแบบหนึ่งก็คือบอกว่าทำไมฉันเป็นคนที่ forget ตลอดเลยนะฉันลืมตลอดเนี่ยเหมือนในภาพเขาก็ไปลืมไอ้พวกของทิ้งเอาไว้ประมาณนี้นะครับอ่า ignorant fool นะ ignorant fool ignorant is a bliss นะครับผมเป็นความปรารถนาเป็นความอะไรเงี้ยแต่ดูภาพมันดูแบบว่าบางที เอ๊ะ ความไม่ปกติความไม่อะไรเงี้ยใช่ไหมครับ sentimental fool นะครับ my life make life happen now นะครับ ประมาณนี้นะครับ merciful นะครับผม mercy คือความ เออเขาเรียกว่าอะไร ความมีจิตใจที่เมตตากรุณา ถูกไหมครับ ถ้าเราตีความว่า merciful แปลว่าอะไร เห็นใครเขาทำบุญ เห็นใครที่แบบว่าอุ้ยลงในโซเชียล ฉันจะตายอยู่แล้วก็ทำบุญคนไทยนี่แบบว่าใจบุญมากทำบุญไปทีเขาได้ไปสองสามล้าน แล้วเขาก็อืมยิ้มสบายปิดบัญชีแล้วก็เอาเงินไปกินขนมเล่น แล้วก็มาด่ากันมาด่าดราม่ากัน อย่างเงี้ยเรียก merciful ได้ไหมไอ้ merciful ได้ไหมคือเป็นคนที่แบบว่าทำบุญตลอดทำบุญตลอดแต่ไม่รู้ว่าทำบุญไปแล้วได้บุญจริงๆไหมอะไรประมาณนี้นะครับ หรือบอกว่าเป็น the fool ที่ mercy เข้าใจใช่ไหมครับ เป็น the fool ที่ mercy คือเป็น the mercy man นั่นแหละ ก็คือแบบเป็นคนที่มีใจเมตตา ก็เลย have the mercy เห็นใครก็บริจาคไปเรื่อยๆ ประมาณนี้ กับอีกความหมายหนึ่งที่บอกก็คือว่า merciful ทำไมไม่คิดไม่หาข้อมูลก่อนว่าโอนเงินไปให้เขาแล้วเขารวยแต่เรากลับจนเหมือนเดิมประมาณนี้นะครับ The careful นะครับ เช่นเดียวกัน take good care of yourself นะครับ คือข้างล่างอาจจะเขียนว่า wisdom คือความมีปัญญา คือเราต้องดูแลตัวเราเอง ใช่ไหมครับ ก็เป็น the careful ก็คือ the care man นั่นแหละ เป็นคนที่แบบว่าชอบดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนที่แบบจู้จี้จุกจิกนู่นนี่นั่น ดูแลความสะอาดนู่นนี่ตลอดเวลา นั่นคือการที่เป็นเหมือนกับ care man care woman ใช่ไหมครับ ประมาณนี้ มันก็ตีความแบบนี้ แต่ถ้าเราตีความอีกอย่างหนึ่งคือ the careful ทำไมเราถึงโง่ที่จะต้องทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลา ทำไมเราเป็นคนจับจดในเรื่องของการที่จะต้องทำความสะอาดอะไรแบบนี้ หรือว่า take care ชาวบ้านเขา take care จนโง่อะนะครับ เพราะฉะนั้นมันสามารถตีความได้สองอ่างอยู่ที่ว่าเวลาใช้ไพ่แล้วอยากจะด่าเขาหรือว่าอยากจะชมเขาใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็มีวิสัยทัศน์ของไพ่ที่แบบว่าเฮ้ยมันดูแปลกนะ มันดูแบบว่าเออประหลาดดีประมาณนี้ The Restful นะครับ take a break นะครับผมเช่นเดียวกัน The Restful ก็เหมือนกัน Rest man Rest woman ใช่ไหมครับ คนที่อยากจะพักอยากจะพักผ่อนมันก็บอกว่า take a break ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราตีความว่าเป็นคนโง่ที่แบบว่าเอาแต่พักผ่อนได้ไหมได้เนาะไม่ทำมาหาอะไรเลย เอาแต่พักเอาแต่แบบว่าเช้าชามเย็นชามแบบเนี้ยได้ไหมได้เราก็จะตีความแบบนั้นได้ เช่นเดียวกัน the lazy fool เห็นไหมครับ lazy fool คืออะไร ก็คือเรื่องของความขี้เกียจใช่ไหม lazy man lazy woman lazy boy อ่าประมาณนั้นนะครับ ก็คือเป็นคนขี้เกียจนั่นเองนะครับ have confidence มีอิสรภาพในตัวเองมีแบบว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเลย แต่พอมองว่ามันเป็น lazy fool นั่นคือคุณเป็นคนขี้เกียจ ใช่ไหมหรือเป็นตัวตลกที่ขี้เกียจได้ไหมเพราะนั้น มันสามารถตีความได้นะครับ เพราะนั้นหน้าไพ่จะเป็นไพ่แบบว่าดูใสๆนะครับ the fearful เช่นเดียวกันนะ laugh at your fear โอ้โหร้องไห้อยู่ตลอด skillful นะครับผม the righteous fool นะครับ the helpful ชอบช่วยเหลือคน ask for help เนอะใครมาก็ช่วยเหมือนกันเหมือน Mercy เลยใช่ไหมครับ แต่ช่วยไปไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หรือเพราะว่าเป็นนิสัยของคุณนะครับ purposeful นะครับ the full wisdom และ the purposefully นะครับผม stressful นะความเครียดนะต้องหายใจ beat นะครับ deceitful นะครับ touch your intuition นะครับ respectful นะครับ businessful นะครับ stop thinking the handful ทำงานแบบว่าเต็มมืออยู่ตลอดเวลา keep it simple เขาบอกว่าคนเนี้ยเป็นคนที่แบบว่า handful โอ้โห คือ the handman หรือว่า hand woman หรือ hand boy ก็ได้อะเราตีความ fool เป็นคน ใช่ไหมก็แปลว่าคนเนี้ยมือไม่ว่างเลยทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลา ใช่ไหมครับเขาเลยบอกว่า keep it simple นั่นคือแบบว่า เฮ้ยทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สบายสบายอย่าไปเครียดมาก อย่าไปรับเอาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในชีวิตเป็น handful เต็มไม้เต็มมือไปหมดเห็นไหมครับเขาก็จะตีความได้ถึงสองอย่างเนาะเป็นอันที่หนึ่งคือเหมือนบอกว่า ทำไมคุณจะต้องทำตัวเหมือนคนโง่ที่แบบรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่าง งานเต็มตัวอยู่ตลอดเวลา ใช่ไหมครับ บางทีบอกว่าให้คุณ keep it simple นะครับ กับอีกทางหนึ่งเขาบอกว่าอะไรครับ คุณก็คือ คนที่แบบว่าโง่ที่ก็ก็อันเดียวกันนะ เนาะโง่ที่โง่คือเหมือนกับ มองว่าเออโง่ที่แบบว่าไปรับงานทุกสิ่งทุกอย่างมา ใช่ป่ะทำไมไม่แบบว่าทำตัวให้ชีวิตแล้วปล่อยปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างไปอะไรประมาณนี้นะครับผม soulful นะครับจิตวิญญาณ joyful นะครับ enjoy yourself นะครับ bountiful นะครับ เพราะฉะนั้นคำถามคำตอบที่เราทำนายมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอา หน้าไหนไปใช้ The Drunken Fool นะครับ เช่น The Drunken Fool นี่คือ drinking พวกที่แบบกินเหล้า กินเหล้าก็เหมือนกับ Drunken Man Drunken Woman นะครับ พวกขี้เหล้าเมายาอ่ะ พอบอกนี้เป็น sober up นะครับ ประมาณนี้เนาะ คือเหมือนกับ เป็นคนขี้เหล้าเมายา เป็นคนติดยาอะไรประมาณนี้นะครับ ได้ไหมได้เนาะ The Crazy Fool เครียดอยู่ตลอด Doubtful ทำไมต้องเดาทำไมต้องวางแผน Reclusive Fool นะครับ ประมาณนี้นะ Step away from the world And seek solitude นะครับผม the painful นะครับ fake your pain นะครับ คือบอกว่าอะไรนะ the painful คือบาดเจ็บ ใช่ไหมครับ the pain man หรือ pain woman pain boy อ่ะ pain girl แปลว่าอะไรครับ แปลว่าคุณเองเป็นคนที่เจ็บปวดรวดร้าวอยู่ตลอดเวลานะครับ กับอีกอย่างหนึ่งคือบอกว่าเป็น fake your pain แปลว่าเป็นคนที่มองหาแต่ความเจ็บปวดน้องโง่ที่จะแบบว่าไม่รู้จักที่จะหลบหลีกเอาตัวรอดอะไรแบบนี้ได้ไหมนะครับ romantic fool หมายความว่าเป็นคนโง่ที่แบบว่าโรแมนติกหรือไหมหรือว่าเป็นโรแมนติกแบบโง่ๆอ่านะครับ fall in love with yourself and fall in love with life นะครับประมาณนี้ the peaceful the lawful the truthful นะครับ the full tax นะครับ full tax ก็เกี่ยวกับพวกภาษี live and learn อะไรประมาณนี้นะครับ the cheerful the youthful นะครับ I'm youthful the youthful คือแบบว่าวัยรุ่นเนาะประมาณนี้ the pitiful สวยงาม the thoughtful นะครับผม the masterful อยากรู้ความหมายอาจจะแบบต้องไปอ่านเพิ่มในคู่มือของเขานะครับ แต่ถ้าคุณดูหน้าไพ่มันก็อาจจะแบบว่า masterful ทำไมฉันจะต้องเรียนต่ออยู่ตลอดเวลา let your intuition lead you ใช่ไหมครับ เหมือนกับ masterful จริงๆ เขาบอกว่า let your intuition lead you บางทีคุณไม่จำเป็นต้องเรียนต่อขั้น master เป็นนู่นนี่นั่นเลย คุณใช้ความรู้สึกของตัวเองในการที่จะจัดการปัญหาต่างๆก็ได้ กับอีกในแง่หนึ่งเขาบอกว่า the masterful เรียนไปทำไม โง่จะตายประมาณนั้นนะครับเนาะ the wishful the tearful the thoughtful the artful นะครับประมาณนี้นะครับ the hopeful นะครับแล้วก็ the thankful นะครับ the meaningful นะครับ the fearful นะครับนะครับดูหน้าไพ่ไปเรื่อยๆ ก็รู้สึกมันถ้าเรามาเล่นมันก็สนุกดีนะ The Trickster Trickster Fool นะครับ การหลอกลวงเนาะบางทีคนบางคนก็กลัว บางทีบางคนก็อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม I the playful นะครับ the empty fool ไม่มีอะไรเหลือให้โง่แล้วเนาะโง่จนหมดแล้ว the beautiful ไม่ใช่ beautiful นะ เป็น beautiful you are naturally beauty นะครับผมสวยแบบโง่ๆหรือธรรมชาติลงโทษนะครับ หรือจะบอกว่ามัวแต่ห่วงสวย แต่ไม่ได้ดูว่าตัวเองเนี่ยมันสวยมันดูพร้อมดูดีอยู่แล้ว ยังไปหาพวงหลงพวงหลีดมาใส่ตัวเองอีกนะครับ the colorful นะครับ แล้วก็ the powerful นะครับ พลังอำนาจนั่นเองนะครับ เพราะนั้นเราจะเห็นเลยครับว่าในตัวนี้นะครับ มันก็จะแบ่งออกเป็นเนี่ย the fool ต่างๆ นานาประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราดูเราจะเห็นว่ามี minor อยู่ประมาณ สี่สิบ ใบนะครับ แล้วก็ major คือตัวไหนครับ major ก็คือตัวที่อยู่ตั้งแต่ใบที่ สี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับ สี่สิบเอ็ด เป็นต้นไป นะครับ เช่น The Pitiful นะครับ ตัวที่ สี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปเนี่ยดูสินะครับ ก็คือตัวที่เป็นสีแดงๆนี่แหละครับเนาะประมาณสีแดงๆเนี่ยนะครับอ้าวก็ไม่แดงซะเสมอไปคือใบที่ สี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปเขาจะเรียกว่าเป็น สิบสอง อันดับแห่งความฟูนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นไพ่ชุดนี้ครับ เป็นไพ่ที่แบบว่าดูน่ารักแต่บางทีก็ตลกหลายเนาะเพราะ The Fool มันคือตลกตลกร้ายอยู่แล้วอย่างที่ผมบอกเนาะว่าวันนี้คุณจะเป็น Fool แบบไหน สมมติวันนี้ผมจะเป็น Fool แบบไหน ผมจับให้เวลากรีดไพ่อะสมมุติสับเรียบร้อย เราก็จะกรีดไพ่ไพ่ก็อาจจะแบบดูแข็งแรงนิดนึงนะครับ ประมาณนี้แต่ก็ใช้ได้อยู่นะครับ สมมติว่าผมถามว่าผมจะเป็น Fool แบบไหนนะครับ ผมจะเป็น Fool แบบไหน ผมให้ตัวเอง ผมเป็นแบบ helpful ช่วย ช่วยเหลือเขาไปเรื่อยโอ้ย โอ้ยทำไมตรงใจอ่ะเนาะเหมือนชีวิตจริงเลย ask for help นะครับ คือแบบว่า อืม เกิดมาเพื่อช่วยคนอะไรเงี้ย โอ้ย ดูดี ชมตัวเอง helpful แต่บางทีมึงอะโง่นะครับ เขาก็ด่านะ บางทีเราบอกว่า สมมติผมไพ่ใบนี้ผมจับให้ผมใช่ป่ะ the helpful แปลว่า เออ เป็นคนที่แบบว่า ต้องการความช่วยเหลือ เนาะ ช่วยเหลือคนจากจากรูปเนี้ยเราจะเห็นว่า helpful เนี่ยคือตัวเราใช่ไหมเราเนี่ยช่วยเหลือคนอื่นทุกอย่างเลย the helpful help man the help woman อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผมเองเป็นคนที่แบบว่าโอ้ยช่วยเหลือทุกอย่างเลยไม่รับผลตอบแทนเลยนู่นนี่นั่น แต่ในอีกแง่หนึ่งมึงโง่เนาะช่วยเขาไปแล้วมึงได้อะไรเกิดขึ้นมาในชีวิตเขาก็ด่ามึงอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมครับ เวลาที่เราใช้ไพ่เออแง่ดีโอ้ยเรารู้สึกภูมิใจที่เราแบบว่าได้ช่วยเหลือคนรักโลกโลกสวยประมาณนี้หิวแสงนะครับ อีกแง่หนึ่งเขาก็ด่าเลยมึงโง่นะครับ ช่วยเขาไปแล้วมึงได้อะไรกลับคืนมา เออเนาะแทนที่จะแบบว่าช่วยแล้วก็ขอผลตอบแทนนู่นนี่นั่นกลายเป็นแบบว่าโอ้ใจดี แล้วมึงไม่ห่วงตัวเองมึงเหรอประมาณนี้นะครับ นี่คือวิธีการทำนาย จบครับ <laughs> ทำไมคุณจบแบบนี้นะครับ นี่แหละครับไพ่มัน The Fool ไงครับ มันใช้ได้สองแง่ มันด่าตัวเองก็ได้ <laughs> สนุกไหมครับ อันนี้ เพราะนั้นอันนี้สนุกนะครับผม จริงๆผมชอบอันนี้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นใครชอบก็ไป เอฟ มาครับนะครับ ราคาผมว่าไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ สวัสดีครับ